ทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่สำนักเล็กคัสตอมอีกครั้งหนึ่งพี่เล็กสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่เล็กแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยครับผม
ครับผมช่างเล็กบางกรวยนะครับ ครับผม
ครับผมพี่เล็กครับวันนี้แอบเข้ามาดูใน shop เลยคันนี้
ครับ
กำลังจะแจ้งเกิด
ใช่ใช่
คันนี้เดิมๆเขาเป็นรถอะไรยังไงครับพี่เล็ก
เป็น Sportster 900ตัวนี้เป็นฝาลายเซ็นนะ
ครับ
ซึ่งฝาลายเซ็นมันจะมีฝาหนาฝาบาง ตัวนี้เป็นฝาบางซึ่งหายากหน่อย
ครับ
แล้วตัวนี้เป็นฮาร์เลย์ที่ทำในยุโรป
ฮะ
ในอิตาลีก็คือเกียร์กับเบรกจะสับฝั่งกัน
ครับ
ก็คือปกติเราขี่เกียร์จะอยู่ซ้ายมือเบรกอยู่ขวา
ฮะ
อันนี้เกียร์อยู่ขวาเบรกอยู่ซ้าย
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนไปแล้ว ก็คือกลายเป็นคลัตช์เท้าและเกียร์อยู่ที่มือ
ฮะ ครับ
คลัตช์เท้าเกียร์มือก็เลยจะไม่มีสายอะไรอยู่ตรงนี้เลย
อ่าครับคือเดิมพื้นฐานเองก็พิเศษอยู่แล้ว
ใช่
แล้วพี่เล็กมาดัดแปลงอีกนะฮะ
ก็มาทำเพิ่ม
ครับผมคันนี้เดิมๆมันมีอะไรบ้างครับคันนี้
เดิมๆก็มีเครื่อง
ฮะ
แล้วก็โครงเนี่ยช่วงหน้า
ครับ
โช้คล้ออะไรเงี้ยคือ accessory เดิมเขา
ครับ
นอกนั้นผมก็มาทำใหม่
ครับผมเอ้ยพี่เล็กครับคันนี้มันรหัสอะไรปีอะไรครับ
เป็นรหัสอะไรนะ XLH
ฮะ
ปีน่าจะอยู่ประมาณ7 7กว่า 78อะไรประมาณนี้
ครับ ครับก็ปีค่อนข้างเก่าพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับ
ค่อนข้างเก่าค่อนข้างเก่ามันเป็นเสื้อเหล็กเลยอ่ะ
ครับผม พื้นฐานทรงเดิมรถเขาเนี่ยเป็นทรงประมาณ
ก็เป็น Sportster
สปอร์ตก็ถ้าในตระกูลฮาร์เลย์เขาเป็นสายสปอร์ต
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ก็จะตัวเล็กเปียวๆ
ใช่
ครับและคันนี้จริงๆพี่เล็กตั้งใจว่าจะจัดทรงมาในประมาณไหนครับอารมณ์
อันนี้คือตัวเจ้าของรถคือพี่เจี๊ยบเรโทร
ครับ ฮะ
เขาก็เอา detail ให้พี่ผมอยากได้ถังแบบนี้
อ่า
ถังตัวนี้ก็คือเขาเอารูปมาให้แล้วก็เราก็มาวัดสเกลแล้วก็
ครับ
ตีขึ้นมา
ฮะ
ตัวนี้ตีขึ้นมาโดยใช้ พื้นฐานเดิมของฮาร์เลย์คืออามาชีอามาชีก็คือรถที่ผลิตในอิตาลี
ครับ ฮะอ่า
เป็นถังอามาชีเนี่ยก็พวก
ครับผม
ตัวนี้ก็ใช้มิเนียมตีขึ้นมาถังตีส่วนตัวหนังสือนี่ก็ไป
ฮะ
CNC มา
ครับ
ก็จะได้เป็นถังใบนี้ขึ้นมาซึ่งสัดส่วนเนี้ยใกล้เคียงของจริงมาก
อืม ครับ คือมีแบบเดิมแต่สร้างใหม่ทั้งลูกเลย
แบบเดิมคือจากรูปแล้วก็มาตีเนี่ยมาเกางานกันว่าควรลดตรงนี้ควรเพิ่มตรงนี้เนี่ย
แต่รูป ครับ อ่า ครับอืม
พี่เจี๊ยบแกก็จะมีส่วนร่วมอย่างเนี้ยตอนแรกผมตีมาตรงนี้มันจะเป็นสันหน่อย
ครับ ฮะ
แกบอกเฮ้ยพี่เล็กน่าจะมนกว่านี้หน่อยแล้วก็มาปรับ
อ่าครับ ก็ได้ทรงนี้มาตัวนี้
ได้ทรงนี้มาคือคนมองแว็บแรกส่วนใหญ่จะคิดว่าเป็นถังแท้หมด
ครับอืม
แต่จริงๆเป็นถังตีมือ
ครับอ่าแล้วคือไซส์อะไรต่างๆเนี่ยทำให้มันเข้ากับคันนี้
มันเป็น pattern ใกล้ๆกับของเดิมมากที่สุด
ครับอืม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 ครับอันนี้มาถึงในส่วนของการจัดทรงมันจะต้องทำอะไรบ้างครับจากเฟรมนี้
เฟรมนี้ผมก็มาแก้ท้ายใหม่
ครับ
เดิมเนี่ยเขาทำมาทิ้งแล้วแต่มันเป็นการเชื่อมติด
ฮะ ครับ
ของผมเนี่ยก็มาทำเป็นจุดต่อสามารถถอดท้ายเนี่ยเปลี่ยนได้
ฮะ
คืออนาคตเราอยากจะใส่โช้คหลัง
ครับ
เราก็ถอดท้ายชุดนี้แล้วก็
อ่า
ทำโช้คหลังเสียบเข้าไป
ตัว subframe ถอดได้
ใช่
ตอนนี้ตัวนี้เป็นหลังแข็ง
ตอนนี้ทำเป็นหลังแข็งอยู่
ครับอืมแต่ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนเป็นใช้โช้คอัพ
ใช่ก็คือภายหน้าอยากจะเปลี่ยนทรงหรือเปลี่ยนแบบเนี่ย
ครับ
คุณอาจจะทำเป็นหลังสไลด์คุณอาจจะทำเป็นหลังติดโช้ค
ฮะ
คุณก็ถอด ซับหลังนี้ออกไป
อ่าครับ
มันสามารถที่ต่อยอดงานได้อีก
ครับครับแต่ว่ามองดูมันก็คือแข็งหลังแข็งอยู่
ใช่ก็คือรถใน
ครับ
pattern ที่ดูแล้วสวยงามเนี่ย
ครับ
มันก็คือรถที่เป็นหลังแข็งใช่ไหมเฟรมเป็นรูปสามเหลี่ยมอันนี้คือ
อ่า ครับ
pattern
งาน custom ที่เฟี้ยวๆอะเนาะครับอ่าตอนนี้มาดูในส่วนของด้านหน้า
ใช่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  อืม
ช่วงด้านหน้าเนี่ยโช้คหน้าแผงคออะไรต่างๆปรับ
ก็ของเดิม
ค่ะ
ของเดิมเรามาปรับอาจจะทำโหลดให้สั้นลงหรือเก็บไอ้ส่วนที่เราไม่ใช้ออกไป
ครับ ยังจะเห็นว่าช่วงนี้ดูโล่งเลยไม่มีอะไรเลย
เดิมๆรถตัวเนี้ย เร่ง
ครับ
ก็คือเป็นเร่งในอยู่แล้ว
อ่าฮะครับ
แล้วก็ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นเร่งไฟ
ครับ
ก็คือไปเร่งไฟให้แก่อ่อนแต่ทีเนี้ยพอผมมาทำตัวเนี้ยของเราเป็น
ฮะ
magneto แล้วก็ magneto ผมสามารถเลื่อนได้
อ่า
เวลาขี่เนี่ย
ปรับที่ตรงนั้นละ
ผมก็มาปรับโดยใช้เท้าเตะให้เร่งไฟแก่อ่อนแล้วก็ตัวเนี้ยมันเหลืออยู่
อ่า ไม่ต้องใช้แล้ว
ผมก็เลยแปลงเพิ่มทำชุดเป็นเบรกหน้าแทน
กลายเป็นว่าบิดทางด้านซ้ายจากเดิมที่ปรับไฟแก่อ่อนกลายเป็นเบรกหน้า
ใช่ เบรกหน้าถามว่าอยู่จึกไหมมันก็ไม่ถึงก็อยู่เลยแต่
อ่า ครับ
ช่วยชะลอหรือเวลาเราจอดไม่ไหลอะไรเงี้ยช่วยได้ช่วยได้
ชะลอ อ่าครับสมมุติเราจอดอยู่กับที่ไม่ให้รถไหลเราก็เบรกบิด
ก็บิดคาไว้
นี่ก็คือ ผมเรียกว่าเทคโนโลยีที่พี่เล็ก
เราเห็นว่าเอ้ยมันมีอยู่แล้วเราเอามาพัฒนาให้เกิดประโยชน์
ที่พัฒนาขึ้นมา อ่า ครับ แล้วก็ไม่มีสายอะไรระโยงระยางด้วย
ใช่ใช่มันก็ดูเรียบร้อยอ่ะ
ครับอืมไปต่อในส่วนของอะไรอีกในส่วนของเครื่องยนต์ที่ปรับ
ส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเดิมหมดเลย
ฮะ
ก็เราก็มาปรับพวกอย่างไฟชาร์จทำให้ระบบมันสามารถใช้งานได้
ครับ
ก็มามีเล็กๆน้อยๆเนี่ยเก็บสายหัวเทียนอะไรเงี้ยแล้วก็หาอุปกรณ์เข้ามาอย่างเนี้ยคันเกียร์โยงเนี่ยผมก็ไปหาบล็อกแบบนี้มา
ครับ ฮะ ฮะ
แล้วก็สามารถถอดได้
ครับ
มาขันสายมาขันหัวเทียนได้ได้ใช้ประโยชน์
อ๋อ เอาหมายถึงไอ้ตัวคันเกียร์เนี่ย
ใช่
ดัดแปลงมาเป็นบล็อกหัวเทียนได้ด้วย
ก็คือเอาเดิมมันเป็นบล็อกอยู่แล้วพอเอาบล็อกมาทำเป็นคันเกียร์คุณสมมติคุณไปขี่อยู่หัวเทียนบอดคุณก็ไขคันเกียร์มาถอดหัวเทียน
บล็อกอ๋อ เอาบล็อกหัวเทียน ครับ อ่า อ่าโอเคไม่ได้สวยงามอย่างเดียวใช้งาน
ใช้งานได้ใช้งานได้
อะไรมาส่งด้วยครับ
ได้ใช้งาน
อืมอืม
มันเป็นเนี่ยรูปแบบการวาง pattern ของรถทั้งคันเนี่ย
ครับ
เราปรับให้มันดูลงตัว
ฮะ
แล้วอย่างเบาะเนี้ยพี่เจี๊ยบก็บอกเฮ้ยไหนๆเราทำรถทั้งทีก็เอาคนที่มีชื่อเสียงในการทำเบาะของบ้านเรา
ฮะ ครับ
ก็บางยา
อ่า
เขาบอกเฮ้ยพี่ผมไม่ได้เคยทำเบาะรถพี่เจี๊ยบเลยสักคันหนึ่ง
ฮะ
ผมขอนะคันนี้
อืม
เขาก็ขอโชว์ผลงานเขาในคันนี้
ครับ
เขาทำเบาะมาให้เฮ้ยพี่ไม่ต้องเอารูปแบบรถมาให้ผมนะ
ฮะ อ่า
เดี๋ยวผมทำเบาะของผมไปแล้วไปชนกับรถพี่
อ่า
เขาก็อยากโชว์ step งานของเขา
ครับ
มันก็เป็นการ จอยงานกัน
ครับ
โดยที่ว่าเขาก็วางนึก concept ของเขา
อ่า
ไอเราก็นึก concept รถของเรา
อ่า
ทำเบาะมาแล้วมาวาง
ครับ
มันก็กลายเป็น
แล้วลงตัวเลย
ใช่ใช่
ไม่ต้องให้โจทย์กันว่าฉันต้องการเบาะทรงนี้ขนาดนี้
ใช่ ก็คือเขาอยากจะโชว์ว่าเขาอยากจะสร้างเบาะขึ้นมาตัวให้มันเด่นของเขาอ่ะ
ครับอ่า
ไอเราก็สร้างรถคันให้เด่นของเรา
ครับ อ่า
แล้วมันมาเจอกันเอ้ยมันลงตัว
ลงตัวอ่าโอเค
แล้วกลายเป็นว่าเอ้ยบางยาเขามีชื่อเสียงระดับโลกคนหนึ่ง
ครับฮะฮะฮะ
ระดับประเทศคนหนึ่ง
ครับ
มันมีผลงานอยู่ในคันนี้
มาได้ฝากลายเซ็นไว้ในคันนี้ด้วย
ใช่ก็มีลายเซ็น
อ่า
เนี่ยงานช่างสีก็มีลายเซ็น
ครับ อ่าอย่างสีก็น่าสนใจดูลาย
สี ก็ส่งให้พี่ตั้ม
ครับ
ให้ตั้มทำสี
ฮะ
ตั้มเขาก็มาดู detail ตั้งแต่ตอนตีถังเนี่ยเขามาวัด
ครับ
curve
อ่า
ของชิ้นส่วนที่ผมตีเขามาดูตั้งแต่งานดิบ
ครับ อืม
เขาแล้วเขาก็ไปวาง pattern ผมจะเขียนลายอย่างนี้นะผมจะทำรูปแบบอย่างนี้
อ่า
คุยกับพี่เจี๊ยบ
ครับ
ลงตัวแกก็ทำสีมาให้
ฮะอ๋อ
เนี่ยมันเป็นการรวม
แต่ละคนก็เอา
ใช่จุดเด่นของแต่ละคนมารวมในคันนี้
ครับ อ่าครับสีนี่คือไม่ใช่ว่างานเสร็จแล้วคือช่างสีมาดูตั้งแต่เริ่มสร้างเลย
ใช่ใช่มาดูตั้งแต่เป็นถังดิบๆวางบนรถนะ
อืม ครับ เออ
คุณจะทำยังไงแล้วก็เรียกกรินมาเพื่อมาพิน
ครับ ครับ
มาเขียนพินพวกนี้
อ่า
เขาก็จะมาดูแนวรถว่าเอ้ยแนวรถอย่างนี้ผมจะต้องวางอย่างนี้
อ่า
อันนี้คือการรวมตัว
อ่า ครับ
แล้วก็วาง pattern งานสีงานโครงสร้างให้สอดคล้องกัน
ครับ อืมครับในส่วนรายละเอียดอื่นแน่นอนเลยพวกงานเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยเป็นงาน
งานเหล็กก็จะอยู่ที่ผม
ครับผม
เนี่ยอย่างโจทย์ท่อเนี่ยโอ้ผมทำ
ฮะ
2-3 ชุดเลยนะ
ครับ
ฝ่าจะได้มาเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
ต้องการให้แนบแนบให้หาย
อืม
เนี่ย
ครับ
ซึ่งมันดัดแล้วกว้างไปอ้าวดัดใหม่อันเนี้ย
อ๋อ อ๋ออย่างตัวแรกๆที่ทำมามันยังไม่ลงตัวแบบนี้
ยังไม่ลงตัวคือมันจะมีส่วนที่ชี้ออกมาหรือว่าบางทีทำออกมาแล้วพอวางขาเนี่ยไอเสียมันมาโดนขา
ครับ อ๋อ อ๋อ
มันร้อน
ครับ
เราก็ต้องมาปรับอีก
คือทำแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทรงสวยอย่างเดียวต้องขี่ได้
ใช่ ให้ใช้งานได้แล้วก็มันใช้งานได้แล้วปลอดภัย
ครับ อ่าปลอดภัยด้วยอ่า
นั่นแหละคอนเซปต์
ครับครับ
ก็กับพี่เจี๊ยบเนี่ยผมทำกันมาหลายคัน
ครับ
ก็ค่อนข้างจะรู้แนวทางกัน
อืม
แกให้ไกด์มาแล้วเราก็ เดินทางตาม guideline ที่เขาวางไว้
ครับอย่างคันนี้ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มนำรถมาลงคุย concept ใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะเสร็จสมบูรณ์อย่างนี้
คันนี้ก็ไวนะ
ครับ
คันนี้เดิมเดิมเลยอ่ะมันเป็นรถเต็มคัน
ครับ
แล้วก็ของเขาก็คือสวยในรูปแบบของเดิมเขา
ฮะ
พี่เจี๊ยบเอามาปุ๊บก็อยากจะ อันเก่ามันเป็นตัวตนของเจ้าของเดิม
เออ
แกก็อยากแสดงตัวตนของแก
ครับ
ก็ถกเอาของเก่าออก
อ่า
แล้วก็มาสร้างของใหม่ขึ้นมาเพื่อให้เป็นตัวตนแกอย่างคนเคยสัมผัสรถคันนี้ตอนเดิมมาเห็นตอนนี้อ้าว จำไม่ได้แล้ว
อารมณ์มันเปลี่ยนแล้ว
มันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วมันด้วยรถที่มันมา
อ่า
ของเดิมมันเป็นสมบูรณ์แล้วแกอยากจะใส่อย่างสมมติตัวเนี้ยมันมาจากอิตาลีก็อยากจะให้มันเพิ่มไปอีกหน่อย เอาถังให้มันเป็นทรงของอิตาลีด้วย
อืม
มันก็จะ รถทั้งคันอ่ะส่วนที่โชว์เห็นสะดุดตาที่สุดก็คือตัวนี้ มันถ้าภาษารถก็เรียกมงกุฎของรถ
อ่า
มันเห็นก่อนเราเข้ามาเราก็จะมองจุดนี้ก่อน เขาก็จะเอาจุดเนี้ยเป็นอะไรเป็นกิมมิคเป็นจุดสนใจของรถ พอได้จุดนี้ จุดอื่นมันจะตามมามันเหมือนลายเส้นอ่ะพอเราได้ส่วนหนึ่งเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่อ่ะมาตามกันไปมันก็มีปรับบ้างเพราะว่าตามของที่ได้มา อย่างสมมติตอนแรกมาเลยมันเป็นทองขาว พอได้แมกนิโตมาก็ต้องมาปรับเฮ้ยใส่แมกนิโตเราก็ต้องมาปรับคาบูปรับอะไรให้เข้ากันปรับไฟเข้ากันเพื่อให้สตาร์ทง่ายเพราะตัวนี้มันเป็น kick only
อืม
คือต้องคลิกอย่างเดียวไม่มีไดไม่มีอะไร
อ่า
ด้วยแล้วด้วยรถซีซีขนาดนี้การที่จะคลิกลงไปแล้วให้มันติดเนี่ยแหละ มันอยู่ที่เราปรับแต่งคืออย่าง ของเราเนี่ย เราค่อนข้างที่จะเปิดคนนี้อยากโชว์ผลงานเอ้ยมาสิ มาจอยกันมารวมกัน คนนี้อยากโชว์ฝีมือก็มารวมกัน เราเปิดโอกาสทั้งอู่สีอู่เบาะใครอยากจะมาร่วมผลงานกับเราก็ยินดีแล้วผมไม่เจาะจงผมว่า บางครั้งเนี่ยการทำงานเนี่ยเราได้เจอกับช่างหลายๆแบบเนี่ยทำให้เราสามารถ up skill ของเราขึ้นมาด้วย เราสามารถที่จะปรับผลงานของเราขึ้นมาใช่ไหมเพราะเราไปเจอเอ้ย คนนี้ทำเบาะ เก่งว่ะ แต่ถ้าเบาะเก่งแล้วโครงรถกับทรงเบาะมันไม่เข้ากันเนี่ยมันก็ไปกันไม่ได้ ใช่ไหมเราก็ต้องปรับทรงให้มันเข้ากันแล้วก็ได้โชว์ความโดดเด่นของทั้งสองผลงาน อย่างสีอย่างอะไรเงี้ยเวลาเราปรับให้เข้ากันแล้วเนี่ยมันก็จะดูกลมกล่อมฉะนั้นพวกนี้คือการสื่อสารระหว่างช่างต่อช่างช่างกับเจ้าของรถ นะเจ้าของรถกับช่างสีอะไรนี้มันต้องคุยกัน แล้วต้องเข้าใจกันว่าแนวทางเนี่ยมันเดินไปทางนี้นะเราจะได้ทำทีเดียวแล้ว จบหรือว่า ติดข้องปัญหาตรงไหนเนี่ยมาคุยกัน เราก็มาปรับงานให้ตรงกันจากช่างเขามีฝีมืออยู่แล้วเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วแล้วมาทำงานปุ๊บเฮ้ยแล้วมันจบในการที่ว่าอย่างเบาะเงี้ยไม่ได้เห็นตัวรถเนี่ยแล้วมาจบอย่างเงี้ยแล้วมันเข้ากันได้เนี่ยเฮ้ยมันก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของช่างนะ ระหว่างคนทำเบาะ กับคนทำรถ หรือว่าคนทำรถกับคนทำสี หรือว่าคนทำรถกับเจ้าของเนี่ยคือมันมีจุดต่อหลายๆจุดทำให้มันลงตัวการทำรถ custom ว่าใครบอกว่าง่าย มันไม่ใช่ มันอยู่ที่ความเข้าใจของแต่ละคนที่มาจอยงานกันเนี่ยถ้าเข้าใจกันแล้วทำงานรถมันก็จะออกมากลมกล่อม ลงตัว ผมพื้นฐานเดิมมาจากคนเล่นรถคลาสสิก เราถือว่าผมได้เปรียบคนอื่น ตรงที่ว่าเราเห็นรูปแบบเดิมของ รถที่เป็นรถยุคโบราณ พอเรามาทำรถ custom เนี่ยเราสามารถเอาความคลาสสิกของแต่ละยุคยุค 60 ยุค 70 เอามาใส่ในรถคันหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่ปรับให้มันเป็นแนวทางเดียวกันได้ ฉะนั้นช่างที่จะมือใหม่ที่จะทำเนี่ย การที่จะศึกษาคุณก็ต้องเสพงานพวกนี้ว่าเฮ้ยยุค 60 เนี่ยงานเป็นแบบไหนยุค 50 งานเป็นแบบไหน ยุค 70 งานเป็นแบบไหนคุณเข้าใจแต่ละยุคแล้วเวลาคุณทำรถคุณก็ปรับให้มันอยู่ในยุคเดียวกัน การมองงานก็จะเป็นแนวทางเดียวกัน ใช่ไหมอย่างยุค 50 อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆยุค 50 เนี่ย งานก็จะเป็นงานแบบ ออกมาดิบๆหน่อยเพราะตอนนั้นเทคโนโลยียังไม่ค่อยก้าวหน้ามากงานก็จะดิบหน่อยแล้วก็ ชิ้นส่วนก็เอาที่จำเป็นต่อการใช้งาน นะพอมา 60 เนี่ยเป็นยุคศิลปะเฟื่องฟู ยุคศิลปะเฟื่องฟูอย่างเช่น BM เนี่ยก็เป็นการโค้งมนนะอย่างตัวเนี้ย อันนี้ถัดมาเป็นยุค 70 งานก็จะออกมาเหลี่ยมหน่อยมีเหลี่ยม เนี่ยพอเราแยกงานประเภทถูกก็มันก็จะออกมาพอมายุค 80 เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ใกล้ๆกับปัจจุบันแล้ว พอพ้นยุค 80 เนี่ยก็เป็นยุคกราฟิกแล้วเป็นยุคที่มาซิกแซกซิกแซก เป็นถึงปัจจุบันนี้ อันนี้ถ้าเราสามารถแยกประเภทถูกแล้วจับจุดของเจ้าของรถได้เราก็สามารถทำรถที่ เข้าแนว ตรงยุค ไม่ใช่ว่าเอ้ยข้างหน้าเป็น 60 ข้างหลังเป็น 70 พอมันปนเปกันไปเนี่ยศิลปะงานศิลปะมันหาย ถ้าคนมองศิลปะเป็นเขาก็จะมองอ๋ออย่างคันนี้มันเป็นศิลปะ ยุค 70 นะมีความเหลี่ยมนิดหน่อยอยู่ในรถ เนี่ย มันต้องแยกให้ถูกแล้วเวลาเราอธิบายอย่างนี้ไปคนเสพรถคนอยากดูรถอ๋อเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ มันเป็น ในการทำของแต่ละช่วง แล้วก็คอนเซปต์ของแต่ละเจ้าของ
ก็ถือว่านี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่พี่เล็กสร้างนะครับแล้วก็ความรู้ต่างๆที่ช่วยถ่ายทอดแล้ววันนี้
ใช่ใช่ ใช่
พี่เล็กครับจริงๆแล้วเพื่อนๆอาจจะสนใจติดตามผลงานพี่เล็กก็มีช่องทางการติดต่อติดตามหลายๆช่องทาง
ใช่ ก็มี เพจ
ครับ
Facebook ก็คือ Lex Custom Service 1995 แล้วก็
ฮะฮะ
Facebook บ้านช่างเหล็กช่างเล็กบางกรวย
ครับ
ก็ไปติดตามผลงานได้แล้วก็ตอนนี้ผมได้ทำรายการขึ้นมา
ครับ อ่า ครับ
อันหนึ่งก็คือน้าครับผมอยากรู้
อ่า
ก็คือหลานๆที่เข้ามาทำงาน
ครับ
มาช่วยงานอะไรเงี้ยมีปัญหา อย่าง คาบูทำไมเซ็ตไม่ลงตัวอ่ะเราก็ให้ความรู้ไปว่าคาบูมันมีประเภทอย่างนี้อย่างนี้นะ
อ่า ครับ ฮะ
เราต้องเลือกประเภทคาบูให้ถูกต้องกับรถ
อ่าครับ
เวลาใส่แล้วมันจะได้ใช้งานได้จริง
อ่า
เนี่ยขี่แล้วไม่มีปัญหา
ฮะ
เขามีปัญหาอะไร ก็มาถาม หรือว่าคนอื่นมีปัญหาเข้ามาถามเราก็ให้ความรู้ไป
ครับ
อันไหนที่เราไม่รู้เราก็ต้องไปหากูรูมาเพื่อเพิ่มความรู้เราแล้วก็ให้
อืม
คำตอบที่ถูกต้องกับคนที่ชมรายการ
ครับ
เนี่ยผมก็เลยน้องน้องๆหลานๆเขาสร้างรายการนี้ขึ้นมา
ครับผม และในส่วนของรายการนะครับผมอยากรู้เนี่ยเรื่องราวมัน เฉพาะเจาะจงกับเรื่องรถ custom หรือว่าเรื่องทุก
ผมว่าครอบคลุมได้หมดเลยไม่จำเป็นเกี่ยวกับเรื่องรถอย่างสมมุติ
ครับ
เขาไปกินข้าวนะครับผมอยากรู้ทำไมข้าวร้านนี้มันถึงเป็นอย่างนี้
อ่า
ผมก็ไปหาครูอย่างแม่บ้านผมทำอาหารผมก็เอ้ย
อ่า
ข้าวทำไมเป็นอย่างนี้อ๋อเขาไม่ได้ใช้ของมะลิว่ะเขาใช้เสาให้มันเลยเป็นกระด้างแบบนี้อ่ะเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
มันก็จะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ
ครับครับ
เกี่ยวกับความรู้ทั่วไป
อ่า
ฉะนั้นรายการนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นกับรถมอเตอร์ไซค์
ครับอ่า
แต่ทีเนี้ยด้วยเราเป็นคนที่เกิดกับมอเตอร์ไซค์
ครับ
จุดหลักเราก็คืออันนี้แต่อันอื่นเราก็มีเพิ่มเติม
อ่า ครับ
นะอยากรู้เรื่องอื่นซึ่ง เราสามารถหาคำตอบให้ได้เราก็ทำให้
อ่า ครับ
หรือว่า บอกมาเฮ้ยผมอยากรู้เรื่องนี้
อืม
เราก็ต้องไปค้นคว้าแล้วเฮ้ยอันไหนที่มันถูกต้องอันไหนที่มันดีเอามาให้ความรู้กับคนที่ถามเรามา
อ่า ครับ ก็เอาว่าเพื่อนๆที่ติดตามพี่เล็กนะครับสงสัยเรื่องอะไรก็ถามเข้ามาทางช่องแล้วเดี๋ยวพี่เล็กจะหาคำตอบมาให้
ใช่ ใช่
ขอชื่อช่องอีกทีพี่
นะครับผมอยากรู้
อ่า
ครับ
ติดตามกันได้นะครับเรื่องต่างๆทั่วๆไปไม่เฉพาะเจาะจงแค่เรื่องมอเตอร์ไซค์นะฮะ
อ่า
สงสัยเรื่องอะไรถามมาเดี๋ยวพี่เล็กจะหาคำตอบมาให้
อ่า เราหาคำตอบให้แต่ถ้ากับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
นะครับ ได้เลย
อาจจะได้ตรงๆเลย
อ่าครับผมแต่ได้ทุกเรื่อง
ได้ทุกเรื่องได้ทุกเรื่อง
ครับผม ครับตอนนี้ขอบคุณพี่เล็กมากครับที่ให้ความรู้ขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ